เกริ่นไว้ก่อนนะครับ อันนี้สำหรับคนที่สามารถที่จะแก้ไข แล้วก็ปรับแต่งได้ แต่ถ้าคนที่เป็นผู้ใช้งานทั่วไปของ NVDA เอ่อฟังอย่างเดียวพอนะ อย่าไปปรับแต่งเล่นนะครับ มีกรณีศึกษาเกี่ยวกับ NVDA กรณีหนึ่งคือส่วนเสริมหายไป มาลองแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ พอดีสมาชิกคนหนึ่งโทรเข้ามาว่าอัปเดต NVDA เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง แหมหลายคนก็จะพบว่ามีส่วนเสริมหรือ Add-on บางตัวไม่ทำงานนะซึ่งมันก็คล้ายกับตอนเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสองจุด เอ็กซ์ นั่นแหละครับ ก็ใช้วิธีการเดิมในการแก้ไขปัญหา แต่ว่าเขาบอกว่าเอออัปเดตมาแล้วส่วนเสริมตัวหนึ่งเขาหายไป ผมจะมาลองทำอย่างหนึ่งดูนะครับ จริงๆอาจจะเกิดจากฝีมือของตัวคุณเองก็ได้ที่ทำให้ add-on หายไป อืม ลองมาดูกันนะครับ อ่ะ โอเค แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครเอ่อไม่ใช่ advance อย่าปรับแต่งเล่นเนาะ อืม โอเคครับผม โอเค ผมจะลองเช็คส่วนเสริมของผมก่อนนะครับ โดยการกด insert N หรือ N V Cap Lock N นะครับ เปิด NVDA เมนู
NVDA เมนู
แล้วก็กดลูกศรลงมาหา Tool Sub Menu นะครับผม
Preference sub menu P Tool sub menu P
อ่า บางคนกดตัว T ก็ได้ไม่ว่ากันแต่เอาแบบพื้นฐานเนอะลูกศรลงมาจนเจอ
Pre Tool sub menu P
Tool Sub Menu T แล้วกดลูกศรขวาเข้าไป
V V
เจอ View Log นะครับ ให้กดลูกศรลงไปหาคำว่า Manage Add-on
Speech Viewer Braille Viewer B
เนี่ยลูกศรลงไป
Python Console P Manage Add-on
อ่า Manage Add-on นะครับ หรือ อ่ะ ผมกด Enter ตรงนี้เข้าไปก่อนแล้วกัน เจอคำ ว่า
Type Manage Add-on
Manage Add-on อ่ะ หรือ A เนี่ย Enter เข้าไปเลยครับ
Add-on Manager Dialog Install Add-on List Add-on Updater Semicolon State
อ่า ตัวแรกของผมเนี่ย Add-on แต่ละคนไม่เท่ากัน ของผมเป็น Add-on Updater แล้วตอนนี้ เป็นสถานะ
Click Add-on Updater Semicolon Status colon Enable Semicolon
เนี่ย Status Enable ก็คือใช้งานได้ ผมกดลูกศรลงมา
Click Speak Semicolon Status colon Enable Semi
อ่า Clip Speak Enable เดี๋ยวผมจะสมมุติว่า Clip Speak ของผมเนี่ย this เอ่อ มันไม่ทำงานไว้แล้วกัน อ่า คือว่า Clip Speak ผมใช้งานไม่ได้ แต่จริงๆ สมมุติเป็น Add-on ตัวอื่นนะครับ แล้วแบบบางคนบอกว่า เอ๊ะ ไปทำตามวิธีเดิมเพื่อแก้ไขปัญหาได้ไหม ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูนะ อ่า
Desktop list D P C หนึ่ง box
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปีแล้วนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนแนะนำวิธีการกันไปแล้วนะครับผม ก็คือให้เราเข้าไปที่ Explore NVDA นะครับ วิธีการก็คือการกด Start เมนู กดปุ่ม Windows Logo หนึ่งครั้ง
Start Windows Search Box Edit Search
อ่า Search Box ขึ้นมานะครับ จะเป็น Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า NVDA N November V Victor D Delta A Alpha N V D A N V D A
N L F F F O N V D A User Configuration Directory App
บางคนเจอ N V D A นะครับ ให้เลื่อนลูกศรลงลงลงจนเจอ
File F O N V D A User Config
Xpro N V D A เนี่ยครับ
F O N V D A User Configuration Directory
Xpro N V D A User เนี่ยครับผมให้เรากด Enter เข้าไปเลย ตึ้ง
N V D A Items will add on not selected หนึ่ง of สิบ
อ่าเราจะมาเจอในโฟลเดอร์ของอตัวการจัดการ Add-on ได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน App Data อีกทีละครับผม ซึ่งเราถึงบอกว่าอย่าอย่าเข้ามาเล่นถ้าเพื่อนๆที่ไม่คล่องนะครับ โอเค ให้กดลูกศรลง
Profile สอง
แล้วเลื่อนลูกศรขึ้น
Add on หนึ่ง of สิบแปด
อ่า จนเจอโฟลเดอร์ Add-on Enter เข้าไปครับ
Items will add on update not selected หนึ่ง of ยี่สิบ
อ่าในนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บ Add-on ส่วนเสริมของ N V D A ทั้งหมดไว้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้บันทึกหน้าจอเนาะ ก็จะเป็นแต่เสียงอย่างเดียวนะครับ ให้กดไปหา Add-on ที่มีปัญหาเมื่ออัปเดตเป็น N V D A เวอร์ชันใหม่ครับ ลูกศรลงมาครับ
Clip Speak สอง of ยี่สิบ
เนี่ย อย่าง Clip Speak อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมสมมุติตัวนี้แล้วกัน จริงๆ ตัวนี้ใช้ได้ อ่ะ Enter เข้าไปครับ
Items will dot not selected หนึ่ง of สี่
อ่า พอ Enter เข้าไปที่ Add-on ที่มีปัญหาใช้งานไม่ได้นะครับ ให้กดไปที่ตัวไฟล์นี้ครับ ให้กดตัว M ไหม
M manifest dot ini สี่ of สี่
นะ manifest dot ini นะครับ ให้กด Enter เปิดไฟล์นี้ครับ เนี่ย ไฟล์นี้นะครับ
O manifest dot ini สี่ of สี่
อ่า ตัวไฟล์นี้นะครับ แล้ว Enter เข้าไป
Notepad Text Editor Document Name equal Clip Speak
คราวนี้ ให้ Control N ไปที่ด้านล่างสุดของ Notepad ตัวนี้ อ่า เขาจะเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ
Blank
ให้กดลูกศรขึ้นครับ
Update channel equal none
ให้ลูกศรขึ้นอีกครับ
Last tested N V D A version equal สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง
Last tested N V D A เนี่ย โดยปกติหลายคนก็แนะนำว่าเออไปแก้ส่วนเสริมเขา จริงๆ ควรให้นักพัฒนาเป็นคนอัปเดตนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าการแก้แบบนี้ก็ไม่ยืนยันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นแนวทางที่หลายๆคนแนะนำกันมาอ่าแต่ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นเพราะอย่างอย่างบางคนตอนนี้บรรทัดนี้นะครับ
Mini last tested N V D A version equal สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง
อ่า last เนี่ย last
Mini last tested N V D A version equal สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง
last tested N V D A เนี่ย โดยส่วนใหญ่หลายคนแนะนำว่าให้แก้เป็น สองพัน เออไกลๆไปเลยก็ได้ อย่างตอนนี้ N V D A สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง แต่ว่าในเนี้ยบางคนยังเป็น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ อ่ะ ก็มาแก้ครับผม เนี่ย
Carry return
อ่ะ ผมกด N มาที่ท้ายสุดแล้วผมก็ลบ
หนึ่ง dot สาม
เนี่ย
สอง ศูนย์ สอง
อ่า เนี่ยผมลบไปหมดแล้ว สองพัน เนี่ยลบ ถ้าลบผิดอีก
Space
อ่า ไปเว้นวรรคอีก เนี่ยลบเว้นวรรคผิด เราต้องคืนเว้นวรรค คือพูดง่ายๆ ของเดิมเป็นยังไง อย่าไปแก้เขาเยอะ
Space
อย่างเช่นของเดิมเป็น สองพันยี่สิบสองจุดหนึ่ง เราอาจจะแก้เป็น สองพันสามสิบ แก้ไปไกลๆเลย เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับ
Num Lock off Num Lock on สอง
เนี่ยสองศูนย์
ศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์
เอาจุดหนึ่งแล้วกัน
สองพันสามสิบ dot หนึ่ง
หนึ่ง อ่ะ แต่เผอิญเพื่อนของเราคนหนึ่งไปใส่อย่างนี้
W
W อาจจะติดตัวอักษรตัวนี้ หรือ
W ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิด
เขาเขาไปใส่ตัวนี้
หอหี
หอหีบเหรอไม่ใช่
หอหี
อ่ะ
English วงเล็บเปิด
เนี่ย
U E
เนี่ย อาจจะ
E Q
เขาเขาอาจจะไปพิมพ์อะไรอย่างมีตัว Q ไป เนี่ย
Mini last tested N V D A version equal สองพันสามสิบจุดหนึ่ง Q
อ่ะ คืออาจจะมีตัวอะไรสักตัวใดตัวหนึ่ง เติมเติมลงไปในนี้โดยไม่รู้ตัว อย่างตอนนี้มี Q ใช่ไหมมี Q
Q หนึ่ง
เนี่ยหนึ่ง
คาริเอ็กรี
หนึ่ง Q อ่ะผมลองเติม
Q
Q แล้วผมกด Ctrl S save คือจริงๆ มันควรที่จะเป็นแค่ สองพันสามสิบจุดหนึ่ง สองพันยี่สิบเก้าจุดสอง คือแต่ไปพิมพ์อะไรลงไปในไฟล์นี้โดยไม่รู้ตัว เกินไป
คา Q
เนี่ยมีตัว Q เพิ่มไปเนี่ย
Limit last test N V D A version equal สองพันสามสิบจุดหนึ่ง Q
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกด Ctrl S save แล้ว Alternate เอฟ สี่
Clip Speak Items Release Manifest Desktop S D
อ่า แล้วก็ ปิดไปอีกคราวนี้ Restart N V D A ตึ้งอ่า
พัก P P A
คราวนี้เราลองไปเช็คดูใน Manage Add-on ครับ กด Insert N หรือ Cap Lock N
N V D A menu
ลูกศรลงมาที่ Tool
Preference Tool Sub menu P
ลูกศรขวาเข้าไป
V V
ลูกศรลงมาที่ Manage Add-on
Speech Braille V Python Con Manage Add on
เจอแล้ว Enter เข้าไป
Add on Manager Dialog Install Add on Add on Updater Semi
แล้วลองกดลูกศรลงครับ Clip Speak ยังอยู่ไหม
Clock Semicolon Status colon Add on Updater Clock Semicolon
อ้าว เนี่ย จากเลื่อนลูกศรลงควรจะเป็น Clip Speak เนี่ย เรากด Ctrl C ควรจะพูด Copy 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 เนี่ยไม่ไม่มีแล้ว เพราะว่าเราไปใส่อะไรที่เกินในส่วนของโค้ดที่อยู่ในไฟล์นั้น หลายคนเลยบอกว่า เออส่วนเสริมผมหายไป เพราะคุณอยากจะแก้ ซึ่งไม่ได้แก้ด้วยนักพัฒนา แต่แก้ด้วยตนเอง แต่อาจจะไม่มีความเข้าใจในการแก้ก็เลยอาจจะพิมพ์เกิน อ่ะ ดังนั้น อ่ะ
Desktop D
แต่ปัญหาคือ ถ้ามัน ถ้ามันแค่เนี้ย เรายังหาเจอว่าคุณพิมพ์เกินอะไร แต่ถ้าคุณไปใส่ที่บรรทัดอื่น ตัวอื่นๆ ใส่ผิดใส่ถูกลงไปเนี่ย แล้ว เออ เรา เราก็ไม่รู้ว่าคุณพิมพ์เกินอะไร อาจจะแนะนำว่าอาจจะถอน add-on ตัวนั้นแล้วลงใหม่ดีกว่า <laughs> เนาะ เพราะว่าการที่จะมานั่งนั่งไล่ว่าพิมพ์อะไรเกินไปใน add-on ตัวนั้น อย่างตอนนี้ผมรู้ว่าผมพิมพ์อะไรเกินไป เจอสมาชิกคนหนึ่งเขาใส่เครื่องหมายคำพูดขออนุญาตนำมาเผยแพร่เพื่อที่จะได้เป็นความรู้กัน ก็พอที่จะเออเอาเอาเครื่องหมายคำพูดออกได้ อย่างตอนนี้ผมก็ start menu
Start
แล้วผมพิมพ์ X อ่า N V D A N V D A
N F F F Pro N V D A User
อ่าเจอ X Pro N V D A Enter เข้าไป
N V D A Items Release Add on Not
อ่าเจอ add on ลูกศรลงและลูกศรขึ้น
Profile Add on หนึ่ง of สี่แปด
อ่า อยู่ที่ add on Enter เข้าไป
Items Release
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงกับอ่าส่วนเสริมที่เรามีปัญหา
Clip Speak สอง of ยี่สิบ
นี่นี่ Clip Speak Enter เข้าไป
Items Release
แล้วผมกดตัว M หา
M Manifest dot init สี่ of สี่
อ่าแล้วเราจะแก้ไฟล์นี้ใหม่ครับ Enter เข้าไป
Notepad Text Edit
แล้วไปที่ท้ายสุดของ Notepad นี้
Blank
แล้วเลื่อนลูกศรขึ้น
Update Channel equals none Last test N V D A version equals สองพันสามสิบจุดหนึ่ง
เนี่ย
Q
อ่า เนี่ยมีตัว Q อยู่ คือ คืออันเนี้ยเรายังพอที่จะรู้ว่า เออเราแก้ตัวไหน แต่ว่าบางครั้งนะครับ ถ้าไปไปใส่ตัวอักษรอะไรผิดที่บรรทัดอื่น คงคงไม่ง่าย ดังนั้นอีกแนวทางหนึ่งคือถอนเขาเรียกว่า remove add-on ตัวนั้นทิ้ง แล้วติดตั้งใหม่ แล้วค่อยมาแก้ไฟล์นี้ใหม่ แล้วแก้เฉพาะอย่างเช่นตอนเนี้ย
Carriage return
อ่าผมลบ Q ออก
Q
อ่าแล้วอย่างตอนเนี้ยผมอ่าลบ
หนึ่ง dot ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง
อ่าเนี่ยผมลบไปถึง สองพัน ละสองก็ผมก็เติมใหม่ เอง
Numlock off Numlock on สองศูนย์
สองศูนย์เอาเป็นถึง สองเก้า แล้วกันสองเก้าจุด
สองเก้า สองพันยี่สิบเก้า dot สอง
อ่าเนี่ยครับ ตรงบรรทัดนี้ก็จะ เป็น
Minimum last test N V D A version equal สองพันยี่สิบเก้าจุดสอง
อ่าบรรทัดเนี้ยขอให้มันเป็นแค่นี้ไม่ใช่ไปเติมสัญลักษณ์อะไรพิเศษหรือเอ่อเกินเกินที่เอ่อตัวไฟล์เขาจะมาเห็นเห็นบรรทัดนี้ แล้วจะทำให้ส่วนเสริมนั้นใช้งานไม่ได้อ่าเดี๋ยวผม Ctrl S แล้วก็เซฟแล้วนะ แล้วก็ปิด
Clip Speak icon view
อ่าแล้วก็ปิด
desktop D
ปิดหน้าต่างนี้ สอง ครั้ง Alternate เอฟ สี่ สอง ครั้งไป แล้วก็ Control Alternate N Restart N V D A ใหม่อ่าเพื่อจะให้ส่วนเสริมกลับมาทำงานอีกครั้ง
Park P P A
คราวนี้เช็คส่วนเสริมครับ Insert N
N V D A menu
ลูกศรลงมาที่อ่ะแต่อันนี้ผมไปเร็วหน่อยเอาเอาเอาอีกวิธีหนึ่ง
D
Insert N
N V D A menu
แล้วกดตัว T ไปที่เมนู Tool
V V
แล้วกดตัว A ไปที่ Manage Add-on
Manage Add-on
นี่เจอแล้ว Enter เข้าไป
Add-on Manager Dialog Install Add-on List Add-on Updater Semicolon
คือดังนั้นการเข้า Manage Add-on เนี่ยมีหลายวิธีไม่มีทางไหนที่บอกว่าเออง่ายหรือยากต่างกันแล้วแต่ความถนัดเนาะอ่ะคราวนี้อยู่ที่ add ตรงนี้ผมกดลูกศรลงมาจะเจอ
Clip Speak semicolon status colon enable semicolon copy
เนี่ย กลับมาแล้ว เนี่ยกด Ctrl C ก็ Copy ได้แล้ว คือ Clip Speak ก็กลับมาอยู่ในส่วนเสริมของผมเหมือนเดิมนะครับเนี่ย
Copy
Copy กด Ctrl C พูด Copy ใครที่อยากให้ N V D A พูด Copy อ่าเนี่ย
Paste
Paste หรืออะไรเนี่ยก็สามารถลงส่วนเสริม Clip Speak โหลดดาวน์โหลดได้ที่ N V D A Community Add-on เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ก็แท็บไปที่ Get Add-on แล้วเข้าไปที่ Community ดาวหา Clip Speak แล้วไปเข้าไปหาลิงก์ตัวดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่ะโอเค ก็เป็นกรณีศึกษานำมาฝากกันสำหรับเพื่อนๆที่เออเป็นสายแก้ไขส่วนเสริม เพราะช่วงนี้ N V D A สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง อัปเดตออกมา ก็ทำให้หลายคนแก้ส่วนเสริมแล้ว เอ๊ะทำไมส่วนเสริมบางตัวของเราแก้แล้วแต่ไม่ขึ้น เพราะว่าคุณเองอาจจะไปใส่ตัวอักษรเกิน หรือเครื่องหมายเกินในไฟล์ manifest นั่นแหละครับ โอเค ผมออกเสียงถูกหรือผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าส่วนเสริมบางตัวหาไม่เจออาจจะต้องลองเอาส่วนเสริมนั้นออก วิธีการคือถ้าตรงนี้หาไม่เจอปุ๊บก็เข้า Expo N V D A แล้วอย่างอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต
Desktop list D
วิธีการลบส่วนเสริมง่ายๆ อีกวิธีทำผมก็ทำแบบนี้ถ้าเราหาในตัว Manage Add-on ไม่เจอผมกด Start เมนูใหม่
Start
แล้วผมพิมพ์ N V D A
N L F O F O F O N V D A user com
เจอ Explore N V D A Enter เข้าไปครับ อ่าแล้วกดลูกศรลงและลูกศร
N V D A icon
ขึ้น
H Add on หนึ่ง off สิบแปด
Add-on ปุ๊บ Enter เข้าไป
Icon view add on up
ใน Add-on เนี่ยครับ อย่างเช่นผมอยากจะเอา Tony Emancipation อ่ากดตัว T ไปอ่า
โทนี่ E N P N สิบ
อ่าถึงตรงเนี้ยผมผมไม่อยากใช้แล้ว ผมก็กด Shift Delete ทิ้งเลยเนี่ย
Delete folder dialog. Are you sure you want to permanently delete this folder? Tony E N
เนี่ย
date created colon C.
เดี๋ยวเขาจะอยู่ที่
Yes button focus.
yes และ enter
Add on I find use delete zero skip try again but do this for current item.
อ้าว นี่ครับ เนี่ย เพราะเราใช้ NVDA อยู่มันเลยมันเลยเราใช้ add on อยู่มันเลยลบไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นต้น
Try skip button alt plus alt try do this for current item.
อ่า เนี่ยครับ นะอ่า
Skip cancel button.
นะอันเนี้ยลบ ไม่ได้เพราะ
Add on.
add on ใช้อยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าถ้าเกิดตอนนั้น add on มันไม่ไม่ได้อยู่ใน manage add on มันลบได้แน่นอนครับแล้วก็ผมก็ว่าติดตั้งใหม่โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับมีโทรศัพท์เข้าสวัสดีครับผม